สวัสดีครับผมวันนี้มาทำอะไรนะฮะ อันนี้ก็ มารีวิวเช่นเคยนะครับกับ Figure Rise Standard Amplified นะฮะ Beelzemon นะจาก digimon tamers นะฮะ อันนี้มาในทรงแนวนักเลงนะ มือปืนใส่เสื้อหนังนะฮะ ก็นั่นแหละ ตอนออกมาก็ชอบมากนะฮะ รูปทรงจุดขยับก็คร่าวๆจะประมาณนี้นะ ก็ คลิปนี้เป็นการแกะดูเช็คแผงด้านในไม่เกี่ยวกับการประกอบนะครับ ส่วนการประกอบนั้นเราจะประกอบกันอีกคลิปหนึ่งนะ ต้องบอกไว้ก่อน เดี๋ยวใครที่อยากดูการประกอบไม่อยากดูว่าข้างในมีอะไรบ้างก็สามารถกดข้ามได้เลยนะฮะ ปิด คลิปนี้ไปได้เลยนะฮะเพราะไม่มีการประกอบ การประกอบผมจะทำอีกคลิปหนึ่งแยกไว้ ส่วนรีวิวดิจิมอนก่อนหน้านี้ ก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ที่ท้ายคลิปนะฮะ ก็ไปไล่ๆดูกันเองเลยนะครับผม เรามาเช็คของด้านในกันว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ก็1 2อันนี้น่าจะเป็นเข็มขัด อันนี้เป็นแผงขนนะฮะ เป็นพลาสติกมันต้องแข็งเนาะ นะเอาตัว ผ้าขนอะไรเนี่ยยาวๆมาโปะแทนน่าจะสวย1 2 3 4 5 7รายละเอียดขนาดไหนมีพลาสติก ที่เป็นผ้าคลุมแขนนะฮะ แยกไว้ต่างหากเนี่ย เมื่อกี้เท่าไหร่นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ถือว่าชิ้นส่วนน้อยมากนะฮะ มีแค่11อันนะ11แผงนะ เปิดดูว่ามีจริงหรือเปล่า11แผง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ๋อนี่คูณ2 11อันนะฮะ ประมาณนี้ <coughs> ก็ ถือว่าชิ้นส่วน ไม่เยอะมากประกอบได้ง่ายนะครับ มีแค่11แผงนะ ปกติตัวนับไปประมาณ14อันนะ14 15 16อันนะ อันนี้มีแค่11กล่องก็จะดูเล็กๆหน่อยนะฮะ <coughs> ประมาณนี้ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์อย่างไวรัส mini4wd จำหน่ายรถ tamiya อะไรก็อะไรนะฮะ ใต้คลิปมีลิงก์ร้านทั้งเพจและก็ Shopee ใครเข้าไปดูที่ Shopee ก็เลือกได้ ใครเข้าไปดูเพจ ไปบอกทักทางแชทเขาว่ามาจากช่อง White Cat ได้ส่วนลดอีก 15% นะฮะ ชอบถูกใจกดติดตามนะครับ สนับสนุนช่องนี้ได้ด้วยการดูโฆษณาหรือว่าสมัครสมาชิกรายเดือนได้นะฮะ เพื่อช่องนี้ได้อยู่กันไปนานๆนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ